สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนมื้อนี้อ่ะตีสิพาพี่พาน้องมากิน ย่างกุ้งหรือว่าปิ้งกุ้งเนาะนี่ค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะมากินกับตีค่ะ อ่า ก่อนจะกินก็ อย่าลืม กดติดตาม กดถูกใจกด ไลค์กดแชร์ให้ตีด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ตีทำคลิปต่อไปนะคะแล้วนี่ตีจะพามา มีกุ้งใหญ่ๆอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ซื้อมาหลายก็กินบ่เหมือนดอกจ้ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักเป็นอันนี้จะเป็นผักอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าตั้งสายนะเขาเรียกว่าตั้งสายเนี่ยค่ะผักตั้งสาย หอมบัว แล้วก็ผักซี ผักชีป้อมนะคะบ้านเรา เรียกว่าผักชีป้อม นี่จะเป็นกุ้งค่ะเนี่ย ตัวใหญ่ๆโตๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ กุ้งนะคะมันจะเป็น ผักกาดขาวค่ะผักกาดขาวนี่ค่ะ ซื้อเข้ามาเมื่อหัวแรงเนี่ยค่ะไป ซื้อมาแต่ตลาด นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะ ตัวเนี้ยนี่ค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมนะคะ มีอะไรให้คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปค่ะ เพราะว่าตีก็เป็นช่องใหม่เริ่มจะทำได้ไม่นานหรอกค่ะ อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างก็ขอให้ พี่ๆน้องๆหรือ เอฟ ซี คนไหนอ่ะช่วยแนะนำด้วยนะคะ เพราะว่าตีเพิ่งจะหัดทำแล้วก็เพิ่งหัดจะหัดตัดต่อมีอะไรไม่ถูกไม่ควรก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าตี ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงก็ต้องศึกษาไปกับพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นแหละค่ะ ช่วยแนะนำตีด้วยนะคะ อะค่ะ ตีจะ กินเลยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ เราต้องแกะก่อนนะคะ เพราะว่าตีไม่ได้แกะเพราะว่าตีย่างเป็นตูเลยค่ะ หัวกุ้งเนี่ย โปรตีนสูงเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ หัวกุ้งเนี่ย เอาเลยค่ะ อืมนี่ค่ะ เอาเลยค่ะ แกะเลยนะคะ ยุงกัดจ้ะ ค่ะ มัน จะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่า กว่าตีจะเลิกงานมาก็ค่ำมืดแล้วค่ะทำอะไรถึงถึงจะได้กินนะคะ นะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะ อืมนี่ค่ะ อร่อยค่ะ กินผักใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อืมแล้วเนี่ย
มือ
มันก็เป็นตั้งสายค่ะ อืม
ลอยแล้ว
อืม อร่อยค่ะ อืมค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ ค่ะ หัวมันกินทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ก็เสียดาย
ร้อยสี่สิบอัน
นี่ค่ะโปรตีนสูงที่สุดเลยนะคะ
ยี่สิบละ
อยู่ตรงเนี้ย แต่มันจะแข็งค่ะ
น่ารักไหม
นี่ค่ะ
เฮ้ยน้องน่ารัก
อืม
ลูกเด็ก อะไร ต้นให้พ่อมึงขี่
ยุงก็เยอะค่ะ
อันจะที่มันนี้ที่กว้างใหญ่เบียร์ละไหมไปดูสู้ดีจะดูกู ดูหน้าดูหน้ากู ดูแค่
นี่ค่ะ
เหียบ้านไม่อยากคนดูขอจับเออ
ออกมาแล้วค่ะ ค่ะ กินด้วยกันนะคะ
เรีย ใจยัดเออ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  เออแล้วเราก็กลับ กู
ช่วยดูคลิปให้จบหน่อยนะคะ
สักเหมือนควายเนี่ยมีความใหญ่ที่จะต้องหลอมยอ
นี่ค่ะ
มันขับ มันตัดหัว แล้วมามันไม่ใช่หัว
ค่ะค่ะ
ไม่ได้
อืม อร่อยค่ะ อืม ผักกาดขาว
ขยับเป็นสีฟ้าเขาจะสับแป๊บ
อืม มาค่ะทุกคนค่ะ
พุด
แซ่บๆน้ำเจี๊ยบค่ะ
หัวหัว
อืม
หัวแค่ หัวแค่ เออ เออก็ก็คลิป ก็ ง่ายว้าวก็ว่ากู
อืม อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยเลยค่ะเนี่ย
อยากคนไม่เจอ
อืม
ไม่ใช่ไม่คืออะไร
อืม อืม ขอบคุณเลยค่ะ
เอาไปเลย
กินข้าวแลงกันค่ะ
มันจะมี ทำทำเขาล่าแล้วแกเลย
อร่อยสุดยอดเลยนะคะ
พ่อ เอาที่แก
ค่ะ อืม ถ้าไม่ติดว่าโควิดเนี่ย กินกุ้งสดจะอร่อยกว่านี้เลยเยอะค่ะปูตี เป็นคนชอบกินกุ้งสดค่ะ นะคะ เอามายำหรือทำแจ้น้ำปลา แต่ตอนนี้กินกุ้ง เผาไปก่อนนะคะ หรือว่ากุ้งย่างนะคะ ของโปรดเลยนะคะเนี่ย อืม กินผัก เยอะๆจะได้มีวิตามินค่ะ ผักมีวิตามินเยอะหละเยอะนะคะ
Kena
ที่อาจจะพูดไม่เก่งสักเท่าไหร่นะคะ เพราะยังเป็นเขินๆนิดนึงอยู่ค่ะ เดี๋ยวนานๆไปก็คงจะดีขึ้นนะคะ จะค่อยพัฒนาช่องขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ไป
มีอะไรที่ว่าต้องการเปลี่ยนแปลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกตีด้วยนะคะว่า ทำยังไงทำแบบไหนค่ะ และขอบคุณทุกทุกคนทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ตีค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ทำให้ตีมี กำลังใจทำช่องค่ะ อืม อร่อยจริงๆค่ะ เข้ากันมากเลยนะคะ จิ้มรสเด็ดเผ็ดๆ แซ่บอร่อยถึงใจเลยค่ะ อืม หิวข้าวค่ะ <laughs> มันดึกแล้ว นี่ก็เกือบสองทุ่มแล้วละมั้งคะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ